สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้มาพบกับครูอาร์มนะครับ ในวิชาสังคมศึกษานะครับ ในสาระที่หนึ่ง พระพุทธศาสนานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องพุทธประวัตินะครับนักเรียน นักเรียนจะได้รู้นะครับว่าพุทธประวัติเนี่ย มีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ สไลด์แรกนะครับ พุทธประวัติก็คือประวัติของพระพุทธเจ้านะครับเนี่ยที่ครูทำตัวสีชมพูไว้ให้นะครับ คือประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ เริ่มตั้งแต่ ประสูติ ตรัสรู้ จนถึงเสด็จปรินิพพานนะครับ อ่านักเรียนจะเห็นว่าอันนี้คือประวัติของศาสดาเรานะครับ พระพุทธเจ้าคือศาสดาของ ศาสนาพุทธนะครับ ก็คือเราจะ เรียนรู้ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้จนถึงปรินิพพานนะครับ แต่วันนี้คุณครูจะเรียนคุณครูจะสอนนักเรียน ประสูตินะครับ จนถึง เสด็จออกผนวดนะครับ ผนวดก็คือบวชนั่นเองนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะนะครับ กษัตริย์เมืองกบิลพัส กับพระนางสิริมหามายา แห่งกรุงเทวทหะนะครับ ก็คืออันนี้พระเจ้าสุทโธทนะเป็นพระราชบิดาหรือว่าเป็นพ่อนั่นเองนะครับของเจ้าชายสิทธัตถะ พระนางสิริมหามายานะครับ หรือ แม่นั่นเองนะครับ เป็นแม่ของเจ้าชายสิทธัตถะ อันนี้ก็คือพ่อ นะครับ พระเจ้าสุทโธทนะคือพ่อ พระนางสิริมหามายาคือแม่นะครับ หรือจะเรียกว่าพระราชบิดาหรือพระราชมารดานะครับ นักเรียนจะได้ไม่งงนะครับ พระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางสิริมหามายานะครับ อภิเษกสมรสกันใช่ไหมครับ ทีนี้พระนางสิริมหามายา ทรงพระครรภ์ พระครรภ์ก็แปลว่าท้องนะครับ จวนจะประสูติก็คือจะเกิดอยู่แล้วนะครับ พระนางได้เสด็จ ไปประสูติยังเมืองเทวทหะนะครับ ทำไมถึงต้องไป เกิดที่เมืองเทวทหะทั้งที่ตนเองตอนนี้อยู่ที่เมืองกบิลพัสใช่ไหมครับ เพราะว่า ตามธรรมเนียมของหญิงอินเดียนะครับนักเรียน ผู้หญิงจะต้องกลับไปเกิดที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเสด็จถึงลุมพินีวันนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างเมืองกบิลพัสกับเมืองเทวทหะ พระนางได้ประสูติพระโอรสที่ลุมพินีวันนะครับ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหกนั่นเองนะครับ อันนี้คือประสูตินะครับ สิบห้าค่ำเดือนหกหรือว่า วันเกิดนั่นเองนะครับ วันเกิด สิบห้าค่ำเดือนหกนะครับ อ่าต่อไปนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยประสูติได้ห้าวันนะครับ ได้เข้ารับได้เข้าพิธีขนานพระนาม และทำนายพระลักษณะจากพราหมณ์นะครับ ซึ่งพราหมณ์นะครับได้ทำนายทำนายลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะออกเป็นสองอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเขาบอกว่าถ้าได้เป็นกษัตริย์นะครับครองเมืองเนี่ยจะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่อีกหนึ่งคำทำนายนะครับเขาบอกว่าถ้าเสด็จออกผนวดเนี่ยจะได้เป็นศาสดาเอกของโลกนะครับ ซึ่งคำทำนายอย่างที่สองเนี่ยครับมีพราหมณ์โกณฑัญญะนะครับ เป็นผู้ทำนายเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ อ่านี่ครับคำทำนายนะครับทำนายว่าถ้าพระโอรสอยู่ครองเรือนจะได้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่โกณทำพราหมณ์โกณฑัญญะทำนายว่าถ้าเสด็จออกผนวดจะได้เป็นศาสดาเอกของโลกนะครับ ต่อไปเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เจ็ดวัน พระราชมารดานะครับ สิ้นพระชนม์คำว่าสิ้นพระชนม์แปลว่าตายนะครับ พระเจ้าสุทโธทนะจึงมอบให้พระนางพระนางประชาบดีนะครับ โคตมีน้องสาวของพระนางสิริมหามายาทำหน้าที่ดูแลพระโอรสต่อมานะครับ พระนางประชาบดีนะครับ เป็นน้องสาวของพระนางสิริมหามายานะครับ ที่เป็นผู้เลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะต่อมานะครับ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะพระชนมายุได้สิบหกพรรษา ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงพิมพาหรือนางยโสธรานะครับ เรียกได้สองชื่อนะครับ อายุสิบหกพรรษานะครับ อภิเษกสมรสต่อไปพระชนมายุยี่สิบเก้าพรรษา นางยโสธราประสูติพระโอรสพระนามว่าราหุลนะครับ ในคืนเดียวกันที่พระโอรสประสูติก็คือลูกของพระพุทธเจ้าลูกของเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ประสูติเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวดในค่ำคืนนั้นเลยนะครับนักเรียน เสด็จไปยังไงรู้ไหม เสด็จไปกับม้ากันทกะและก็นายชนะชนะนะครับ คนเลี้ยงม้า สาเหตุที่ออกผนวดก็คือว่าเห็นเทวทูตทั้งสี่นะครับ ก่อนหน้านี้เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ไม่เคยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเสด็จออกไปนอกเมืองนะครับ ทรงทอดพระเนตรเห็นคนแก่ ทอดพระเนตรแปลว่ามองเห็นนะครับ ดูเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย แล้วก็สมณะ สมณะในที่นี้คือนักบวชนะครับ ที่มีอาการสงบนิ่งนะครับนักเรียน อ่าพระองค์ก็หาทางคิดว่า พระองค์เห็นอย่างนั้นพระองค์ก็สังเวชนะครับคิดว่า อ่าทุกคนเกิดมาต้องพบกับความแก่ความเจ็บความตายนะครับพระองค์เลยหาทางหลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บแล้วก็ความตาย หนทางที่พระองค์คิดว่าทำให้พ้นทุกข์ก็คือการออกบวชนะครับการถือเพศสมณะนะครับ แล้ว อย่างที่ครูบอกไปนะครับในคืนนั้นที่พระโอรสประสูติ พระเจ้าสุทพระเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะนะครับได้เสด็จประทับม้านะครับม้า ออกผนวดชื่อว่าม้ากันทกะและก็สถานที่ผนวดก็คือริมฝั่งแม่น้ำอโนมานะครับ ผู้ที่ตามเสด็จออกผนวดก็คือนายชนะคนเลี้ยงม้านั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นประวัติของ พระพุทธเจ้านะครับตั้งแต่ประสูติจนถึง ผนวดนะครับอ่าต่อไปนะครับวันนี้นักเรียนมาทำกิจกรรมตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดนะครับมีด้วยกันห้าข้อนะครับ เมื่อนักเรียนคนใดทำเสร็จแล้ว นักเรียน ถ่ายรูปส่งครูด้วยนะครับเพื่อ อ่าครูจะได้เช็คชื่อให้กับนักเรียนนะครับ นักเรียนลอกโจทย์นะครับลอกโจทย์เสร็จแล้วก็เขียนตอบนะครับ หาคำตอบจาก คลิปวิดีโอที่นักเรียนดูไปเมื่อกี้นะครับ วันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนแล้วก็เรามาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ